สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะวันนี้ต่ายก็เอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากแฟนวอลเลย์บอลกันอีกเช่นเคยนะคะเนื่องจากไปเห็นสื่อข่าวของต่างชาติค่ะที่เขาได้ทำรายงานเอาไว้นะคะว่าทำไมทีมวอลเลย์บอลหญิงจีนซึ่งมีส่วนสูงประมาณ1เมตร90เซนติเมตรถึงพ่ายแพ้ให้กับทีมวอลเลย์บอลหญิงญี่ปุ่นที่มีส่วนสูงเพียงแค่1เมตร75เซนติเมตรค่ะก็ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะคะว่าส่วนสูงตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนสูงค่าเฉลี่ยของทีมวอลเลย์บอลหญิงจีนแล้วก็ญี่ปุ่นนะคะทางจีนเนี่ยค่าเฉลี่ยของเขาจะอยู่ที่ประมาณ1เมตร90เซนติเมตรส่วนญี่ปุ่นจะอยู่ที่ประมาณ1เมตร74 75เซนติเมตรประมาณนี้นะคะโดยที่สื่อข่าวได้เขียนรายงานเอาไว้ค่ะว่าความสำเร็จและความล้มเหลวของทีมญี่ปุ่นและจีนในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี 2025 ได้แสดงให้เห็นว่านักกีฬาที่ใช้ร่างกายเป็นพื้นฐานบางครั้งความสูงก็ไม่ใช่คำตอบสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างค่ะโดยที่เนื้อหาข่าวนะคะได้เขียนเอาไว้ว่าประเทศจีนนั้นใช้นักกีฬาที่สูงที่สุดส่วนประเทศญี่ปุ่นนั้นมีนักกีฬาที่เตี้ยที่สุดตามข้อมูลจากสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือว่า FIVB ได้รายงานเอาไว้นะคะว่าจีนเป็นทีมที่มีนักกีฬาสูงที่สุดในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี 2025 ในขณะที่ญี่ปุ่นนั้นเป็นทีมที่มีนักกีฬาเตี้ยที่สุดในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี 2025 เช่นเดียวกัน แล้วทาง FIVB นะคะก็ได้มีการเปิดเผยตัวเลขของส่วนสูงออกมาให้เราได้เห็นกันค่ะเขาเขียนรายงานเอาไว้ค่ะว่าโดยเฉพาะความสูงเฉลี่ยของนักกีฬาสาวจีน 14 คนที่ได้เดินทางมาร่วมการแข่งขันที่ประเทศไทยนั้นมีส่วนสูงสูงถึง 189.9 เซนติเมตรตีไปก็คือ 190 เซนติเมตรนั่นเองค่ะทุกคนแล้วเขาก็เขียนว่านี่มันเป็นตัวเลขที่ทำให้หลายคนเวียนหัวจริงๆส่วนส่วนสูงของทีมจีนนั้นแซงหน้าโปแลนด์อีกนะเขาเขียนเอาไว้ว่าโปแลนด์มีส่วนสูงเฉลี่ยทั้งทีมอยู่ที่ 189.5 เซนติเมตรบราซิลมีส่วนสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 188.5 เซนติเมตรและสหรัฐอเมริกามีส่วนสูงเฉลี่ยของนักกีฬาทั้งหมดอยู่ที่ 188 เซนติเมตรซึ่งเป็นทีมวอลเลย์บอลที่แข็งแกร่งแล้วก็มีชื่อเสียงในเรื่องรูปร่างที่สูงอีกด้วยสำหรับทางจีนในทางกลับกันญี่ปุ่นเป็นทีมที่เตี้ยที่สุดในทัวร์นาเมนต์โดยมีความสูงเฉลี่ยเพียง 174.9 เซนติเมตรเท่านั้นสั้นกว่าจีนเกือบหัวเขาเขียนเอาไว้แบบนี้เลยนะคะทุกคนตัวแทนจากชาวเอเชียทั้งสองทีมนี้สร้างความแตกต่างอย่างมากในศึกวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก ทีมจีนนั้นสูงสง่าดูแล้วสง่างามเน้นสไตล์การรุกที่แข็งแกร่งมีการปะทะที่หนักหน่วงส่วนทีมวอลเลย์บอลหญิงญี่ปุ่นตัวเล็กแต่ฝีมือดียืดหยุ่นเล่นเกมรับได้อย่างเหนียวแน่นและใช้กลยุทธ์ที่หลากหลายญี่ปุ่นและจีนสร้างการแข่งขันที่น่าสนใจในวงการวอลเลย์บอลระดับโลกโดยการแข่งขันระหว่างทีมต่างๆกันและยิ่งน่าสนใจมากขึ้นเมื่อไม่มีทีมใดเอาชนะอีกฝ่ายได้สื่อเขาได้เขียนรายงานเอาไว้แบบนี้ค่ะ10 นัดหลังสุดระหว่างจีนและญี่ปุ่นตั้งแต่ปี 2021 จวบจนถึงปัจจุบันจบลงด้วยผลเสมอ 5-5 นั่นก็หมายความว่าจีนสามารถเอาชนะญี่ปุ่นได้ 5 ครั้งส่วนญี่ปุ่นก็สามารถเอาชนะจีนได้ 5 ครั้งสถิติแสดงให้เห็นถึงความสมดุลอย่างแท้จริงในเวทีวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกญี่ปุ่นก็ยังคงทำได้ดีกว่าโดยมีแชมป์3สมัยและรองแชมป์อีก3สมัยในขณะที่จีนนั้นมีแชมป์2สมัยและรองแชมป์3สมัยแต่อย่างไรก็ตามปีที่รุ่งเรืองที่สุดของญี่ปุ่นคือช่วงศตวรรษ 1960 และ 1970 เมื่อประเทศตะวันตกยังไม่ได้กระตือรือร้นเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลมากนักนับตั้งแต่สหรัฐอเมริกาอิตาลีเซอร์เบียและบราซิลผงาดขึ้นญี่ปุ่นก็เริ่มถดถอยลงเช่นกันนับตั้งแต่ทศวรรษปี 1990 วงการวอลเลย์บอลชั้นนำของโลกได้ชี้ให้เห็นเหตุผลง่ายๆว่าด้วยเรื่องของความสูงนักกีฬาวอลเลย์บอลชายชาวตะวันตกส่วนใหญ่มีความสูงอยู่ที่ 180 ถึง 190 เซนติเมตรและเกือบทุกทีมจะมีผู้เล่นหลัก1หรือ 2 คนที่มีความสูงมากกว่า 195 เซนติเมตรในทางตรงกันข้ามจำนวนผู้เล่นญี่ปุ่นที่มีความสูงมากกว่า 180 เซนติเมตรสามารถนับได้ด้วยมือเดียวคือมันมีจำนวนน้อยมากประมาณนั้นนะคะจีนกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนับตั้งแต่ทศวรรษที่ 1980 วงการวอลเลย์บอลของจีนได้ดึงดูดนักกีฬาหญิงจากเกาหลีเหนือซึ่งมีส่วนสูงไม่ด้อยไปกว่ารัสเซียด้วยเหตุผลนี้พวกเธอจึงก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของโลกในช่วงทศวรรษปี 2010 คนรุ่นสูทิงและหยวนซิงหยูได้ช่วยให้ประเทศจีนกลับมาผงาดอีกครั้งทำให้พวกเขาได้อยู่ในกลุ่มการแข่งขันระดับสูงมาเป็นเวลา 10 ปีแล้ว แต่ในการแข่งขันนี้นักกีฬาชาวจีนผู้มากประสบการณ์ทั้งสองคนต้องพลาดโอกาสในการลงเล่นในนาทีสุดท้ายเนื่องจากอาการบาดเจ็บนอกเหนือจากอายุแล้วนะคะก็ยังมีการบาดเจ็บในส่วนต่างๆด้วยซึ่งทำให้พวกเขานั้นพลาดโอกาสน่าเสียดายที่พวกเขายังเป็น2คนที่สูงที่สุดในทีมด้วยหยวนสูงถึง203เซนติเมตรส่วนจูสูงถึง198เซนติเมตร คำถามก็คือจีนรู้จักดูแต่ความสูงเท่านั้นหรือไม่ดูเรื่องประสิทธิภาพบ้างเลยหรือนี่ก็ถือว่าเป็นคำถามที่ถามได้ตรงประเด็นอย่างมากสื่อยังได้รายงานต่ออีกนะคะว่าในสถานการณ์ที่เลวร้ายโค้ชเจ้าหยงทำตามสัญชาตญาณของเขาเองและเขามักจะเรียกใช้นักกีฬาดาวรุ่งที่มีส่วนสูงประมาณส่วนหยูมาร่วมทีมชาติพวกเธอก็คือเฉินโยหยูเด็กสาววัย 19 ปีที่มีส่วนสูง 197 เซนติเมตรและว่านจือเย่วัย 19 ปีซึ่งเธอมีส่วนสูง 196 เซนติเมตรเช่นกันไลน์อัพของพวกเธอยังคงรับประกันว่าจะมีผู้เล่น 7 คนที่สูงเกิน 190 เซนติเมตรนั่นก็หมายความว่านอกจากตัวรับอิสระแล้วจีนมักจะวางเป็นฝ่ายหัวเสาเสมอสำหรับนักกีฬาที่สูงๆนะคะสื่อจีนยังแสดงความคิดเห็นด้วยนะคะว่าโค้ชเจ้าหยงเมื่อเขาถูกบังคับให้อยู่ในตำแหน่งที่ไม่กดดันโดยไม่มีดาวเด่นของทีมอยู่ด้วยแต่ผู้เชี่ยวชาญก็ชี้ให้เห็นถึงปัญหาของทีมจีนเช่นกันนั่นก็คือพวกเขาไม่มีแผนงานที่ยืดหยุ่นทั้งในด้านกลยุทธ์และบุคลากรและเกือบจะเลือกคนมาทดแทนโดยพิจารณาจากรูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้นโดยที่ไม่ได้เน้นในเรื่องของศักยภาพก่อนแต่จะเน้นที่รูปลักษณ์ก่อนทีมจีนตัวสูงแต่ขาดความเป็นผู้ใหญ่และขาดเทคนิคผมคิดว่าถ้าขาดผู้เล่นที่เก่งที่สุด2คนโค้ชคงเปลี่ยนสไตล์การเล่นไปบ้างแต่ผลที่ตามมาก็คือเขาเลือกเฉพาะผู้เล่นที่ตัวสูงเท่านั้นแต่ทักษะก็ยังด้อยเหมือนเดิมนี่คือคำวิพากษ์วิจารณ์ของ แฟนวอลเลย์บอลชาวจีนคนหนึ่งนะคะที่ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับโค้ชเจ้าหยงค่ะในขณะที่จีนกำลังพยายามคัดเลือกและพัฒนานักกีฬาที่มีส่วนสูงญี่ปุ่นยังคงภักดีต่อกลยุทธ์เก่าแก่ของเขาหลายสิบปีที่เขาได้ใช้ประโยชน์จากความเฉลียวฉลาดความคล่องตัวและเทคนิคตามแบบของสไตล์เอเชียในขณะที่ทีมอื่นๆรวมถึงเวียดนามมักจะมีกองหน้าอย่างน้อย1หรือ2คนที่สูงประมาณ1เมตร90เซนติเมตรในทีมเสมอแต่ญี่ปุ่นนั้นไม่มีนักกีฬาคนไหนที่สูงเกิน1เมตร85เซนติเมตรเลยมีหลายเหตุผลที่ญี่ปุ่นยังคงยึดมั่นในกลยุทธ์นี้ประการแรกคือวิธีการสร้างสภาพแวดล้อมทางด้านกีฬาในโรงเรียนด้วยเหตุนี้เด็กสาวชาวญี่ปุ่นจึงได้รู้จักกับโมเดลกีฬาแบบแบ่งระดับตั้งแต่เนิ่นๆโดยแข่งขันกันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ยังเป็นนักเรียนมัธยมผู้ที่เก่งที่สุดจะก้าวหน้าเสมอคนญี่ปุ่นมักไม่สูงเท่าไหร่และพวกเขาไม่มีเจตนาจะขัดเกลาความสูงของตัวเองเหมือนคนจีนไม่มีทางที่จะให้ลูกเสือไปอย่างภาคภูมิเพราะเรื่องของความสูงแต่จะให้ลูกเสือไปภาคภูมิเพราะความสามารถของลูกเสือเองเขาเขียนรายงานเอาไว้แบบนี้ค่ะต่อมาชาวญี่ปุ่นได้เข้าใจว่าข้อเสียเปรียบในเรื่องรูปร่างของทีมนั้นเป็นปัญหาจึงพยายามพัฒนาระบบกลยุทธ์ที่ใช้ประโยชน์จากรูปร่างเล็กของพวกเขาอยู่เสมอนั่นคือรูปแบบการเล่นเกมรับที่ทนทานและคล่องตัวในการเคลื่อนไหว ถ้าเกิดว่าการรุกไม่ใช่กลยุทธ์หลักสำหรับพวกเขา เขาก็เน้นเอาการรับมาเป็นกลยุทธ์หลักนั่นเอง แน่นอนว่าแต่ละวิธีมีลักษณะเฉพาะตัวเอง เป็นเวลาหลายทศวรรษแล้วที่ญี่ปุ่นและจีนแข่งขันและก็เผชิญหน้ากันในสงครามเชิงสัญลักษณ์ ชาวจีนพยายามสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง ขณะที่ญี่ปุ่นก็เปลี่ยนจุดอ่อนให้กลายเป็นจุดแข็งอย่างชาญฉลาด ความพยายามของนักกีฬาทั้งสองฝ่ายทำให้ทุกคนชื่นชม แต่ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี 2025 ญี่ปุ่นนั้นนำหน้าจีนโดยสามารถเอาชนะเซอร์เบียแชมป์เก่า ซึ่งเซอร์เบียนั้นเป็นแชมป์2สมัยด้วย เซอร์เบียเป็นทีมที่มีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 186 เซนติเมตร แต่ในทางกลับกัน จีนกลับต้องตกตะลึงกับฝรั่งเศส เพราะทีมฝรั่งเศสนั้นสามารถเอาชนะมีชัยเหนือจีนไปได้ โดยที่ส่วนสูงของฝรั่งเศสอยู่ที่ประมาณ 184.5 เซนติเมตรเท่านั้น ทำให้จีนไม่สามารถเข้าสู่รอบต่อไปของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกได้ ด้วยเหตุนี้คำพูดที่ว่าญี่ปุ่นนั้นตัวแคระตัวไม่สูง แล้วสามารถแซงหน้าจีนซึ่งรูปร่างสูงใหญ่ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกได้นั้น จะเป็นความท้าทายทางร่างกายที่จะแสดงให้พวกเราได้เห็นกัน นี่ก็คือการรายงานของสื่อนะคะ โอ้โห เขียนรายงานกันได้แบบดุเดือดมากๆเลยทีเดียวนะคะ ต่ายอ่านดูแล้วเนี่ยเห็นว่าน่าสนใจมากๆ ก็เลยหยิบยกประเด็นนี้มาฝากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยทุกท่านค่ะ เพื่อนๆมีความคิดความเห็นกันว่าอย่างไร ด้วยความสูงของจีน ด้วยความเตี้ยของญี่ปุ่น ด้วยทักษะการโจมตีของจีน ด้วยความเหนียวแน่นในเกมรับของญี่ปุ่น เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ